วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักนะคะ วัตถุประสงค์ในการทำน้ำหมักนะคะ ก็เพื่อบำบัดกลิ่น บำบัดน้ำ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำปุ๋ยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ก็มีพอดอนะคะ มีพอดอ2กับพอดอ6นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ แล้วก็มี ผลไม้นะคะ ซึ่งในวันนี้จะ ทำขนุนนะคะ น้ำหมักขนุน อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของที่ใช้ก็มีพอดอ2กับพอดอ6เนี่ย1ช้อนชานะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย แล้วก็ขนุน แล้วก็น้ำนะคะ ในอัตราส่วน 4 1 1 10 นะคะ แต่ในวันนี้เราจะใช้ ขนุน2กิโลนะคะ เปลือกขนุน2กิโล น้ำตาลทรายก็ใช้แค่ครึ่งกิโล พอดอก็1ช้อนชานะคะ2อย่าง แล้วก็น้ำ5ลิตร คราวนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ตอนแรกก็จะผสมพอดอลงไปก่อนนะคะ พอดอ2กับพอดอ6นะคะ ผสมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ พอดอ2พอดอ6แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายอันนี้1กิโลนะคะ เราก็ใช้แค่ครึ่งเดียว ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ กวนนะคะ กวนให้เข้ากัน โอเคนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ถังที่เราจะใช้หมักนะคะ เราก็ใส่เปลือกขนุนลงไปเลยนะคะ ทั้ง2กิโลนะคะ ใส่ไปจน หมดเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำที่เรากวนไว้นะคะเมื่อสักครู่ เทรวมไปให้หมดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปิดนะคะเราก็จะมีถุงดำนะคะ ถุงดำนี้ เราก็ครอบไปเลยนะคะ ครอบไปให้แน่น แล้วก็ปิดให้แน่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะต้องมี ยางในรถยนต์นะคะตัดให้เป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามารัด ให้แน่นนะคะรัดให้แน่น เพราะว่าถ้ามันเกิดมีจุลินทรีย์ทำงานอะไรนี่มีการขยายมีการอะไรพวกนี้นะคะมันจะทำให้การยืดหยุ่นตอนที่มันขยายหรือว่าตอนที่มันหดตัวลงเนี้ยจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ก็รัดให้แน่น ปิดให้แน่นอย่างนี้นะคะแล้วก็พักไว้นะคะพักไว้14วัน นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแค่ปิดไว้เฉยๆแค่นี้ก็พอนะคะไม่ต้อง ไปทำอะไรแล้วนะคะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ร่มหรือที่ตรงไหนก็ได้ที่สะดวกนะคะมีอากาศถ่ายเทได้นะคะ พอครบ14วันนะคะ เราก็ เปิดฝาแล้วก็เปิดทั้งหมดแล้วก็มีการเทน้ำออกนะคะ ก็จะได้น้ำหมักอย่างนี้นะคะแล้วก็กรองออกมานะคะก็สามารถนำมาใช้งานได้ส่วน เปลือกขนุนที่เหลือนะคะเปลือกขนุนที่เหลือก็ เอาไปใส่ถังหมักที่เราทำเมื่อ ที่ผ่านมานะคะเอาไปทำเป็น เศษขยะนะคะ โอเคค่ะ ครบนะคะขอบคุณค่ะ หลังจากที่เรา ปิดฝาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความมั่นใจนะคะว่าการทำน้ำหมักของเรา ประสบผลสำเร็จนะคะสักประมาณ3วันนะคะ ก็ถ้าเราไม่อยากเปิดถังเราก็เงี่ยหูฟังนะคะถ้ามีเสียงคล้ายๆน้ำเดือดนะคะก็ถือว่าผ่านแต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็เปิดฝาดูนะคะก็จะเห็นเป็นฝ้าขาวขึ้นมาก็แสดงว่ามันเริ่มทำงานแล้วนะคะก็ปิดไว้ตามปกติแล้วก็ไม่ต้องเปิดอีกเลยนะคะ ก็ ใช้แบบระบบปิดนะคะ ค่ะ สำหรับน้ำปุ๋ยที่เราได้นะคะ อันนี้เหมือนอย่างที่ตอนแรกที่แจ้งไว้นะคะ ก็คือบำบัดกลิ่นนะคะบำบัดน้ำ แล้วก็ ทำความสะอาด แล้วก็สุดท้ายก็คือ ใช้เป็นปุ๋ยได้นะคะ ค่ะจากประสบการณ์นะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง4เรื่องเลยที่บ้านนะคะ ก็เรื่องแรกก็คือบำบัดกลิ่นเพราะที่บ้านนี้เลี้ยงแมวทุกคนก็รู้ว่าแมวมันชอบฉี่ในห้องน้ำคน นะคะก็เอาไปใช้ที่บ้านจะทำติดบ้านไว้ตลอด นะคะ บำบัดน้ำก็คือพวกน้ำ ในตามท่อระบายน้ำหลังจากที่แมวฉี่อะไรไปเนี้ยเราก็ราดไปได้เลยในโถส้วมในอะไรพวกนี้นะคะเราก็ใช้ได้เลย ค่ะแล้วก็ส่วนทำความสะอาด ขัดสเตนเลสนะคะที่บ้านขัดสเตนเลสขัดพื้นที่เป็นตะไคร่น้ำหรือว่า ทั้งหมดที่หน้าบ้านที่โดนฝนอะไรพวกนี้นะคะขึ้นมาจะเป็นคราบเราก็เอาน้ำพวกนี้ไปราดแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็จะได้ ขัดแค่เบาๆนะคะไม่ต้องใช้แรงนะคะดีกว่าวิกซอที่บ้านไม่เคยใช้วิกซอมานานแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะคะส่วนปุ๋ยนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับค่อนข้างเยอะ เราก็เอามาผสมกับน้ำปุ๋ยหมักอีกอันหนึ่งนะคะในอัตราส่วนที่เหมาะสมว่าพืชที่เราใช้เนี่ยเหมือนกับกล้วยไม้เนี่ยพวกแคทลียาเนี่ยออกดอกสวยงามมาก ของเพื่อนก็ต้นหนึ่งออกดอกเดียวแต่ของเราออกทีเดียว2ดอกอะไรประมาณนี้ค่ะถือว่า เราได้ช่วย จรรโลงลดการใช้สารเคมีลดการใช้ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ที่บ้านก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยอีกเลย ค่ะก็อยากแนะนำให้ ทำดูนะคะทำไม่ยากแล้วก็ ใช้งานได้คุ้มค่าค่ะขอบคุณค่ะ